กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง ALO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของพลโทหญิงมาลีกันเพื่อนสาวคนข้างกายของฮุนเซน เป็นแค่คนข้างกายแต่ไม่ได้เป็นคนข้างใจ เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผจะลองทำไมลองไปเรื่อยเมียนอกสมรสก็มา จัดให้ตามคำเรียกร้องของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำกันเพื่อนเรื่องราวของมาลี ก่อนหน้านั้นเป็นอันรู้กันกันเพื่อนว่าตัวของมาลีมีบทบาทเหลือเกินนะครับในการสู้รบกับไทย เธอเองเป็นวัวศกให้ไม่ใช่นะเป็นโฆษกกันเพื่อนของรัฐบาลกัมพูชา คอยปั่น fake news คอยปล่อยข่าวลวงกันเพื่อนทั้งคนไทยทั้งคนกัมพูชาถูกเธอปั่นจนหัวหมุนคนไทยก็เลยหมั่นไส้กันเพื่อนไปหาเบื้องลึกเบื้องหลังของผู้หญิงคนนี้มา จึงรู้ความจริงกันเพื่อนว่าผู้หญิงคนนี้ก่อนหน้านั้นเป็นเพียงเกิร์ลกรุ๊ปกันเพื่อน เป็นนักร้องก๊อปปี้กันเพื่อนก๊อปปี้นักร้องเกาหลี เธอเองร้องเพลงไม่กี่ปีหลังจากนั้นเธอก็มามีบทบาทในกองทัพของกัมพูชา ใช้เต้าไต่หรือว่าไต่เต้าอันนี้ผมไม่แน่ใจกันเพื่อน จนกลายเป็นพลโทหญิงมาลีณปัจจุบันนี้คอยปล่อย fake news อยู่ในฝั่งกัมพูชา หลายคนมองว่าเธอน่าจะมีคำจริงจริงกับเบลกับตัวของฮุนเซนกันเพื่อน ตัวของมาลีก็อาจจะเป็นหนึ่งในเมียน้อยของฮุนเซนกันเพื่อนใช้หว่างขาหาตำแหน่งจนได้ดิบได้ดีมาจนถึงทุกวันนี้กันเพื่อน เดี๋ยวคลิปนี้เองนะผมจะมาสรุปเรื่องราวของพลโทหญิงมาลีกันเพื่อนก่อนที่จะไปฟังถอดสมองออกสักนิดถือถุงกาวขึ้นมากันเพื่อน คลิปนี้เป็นคลิปปั่นๆคลิป spoil กันเพื่อนไม่มีอะไรมากมาย ฟังเอาฮาฟังเอาสนุกกันเพื่อนเหมือนคนดมกาวอยากจะดึงดาวมาเป็นของตัวเองลักษณะเป็นแบบนั้นไป เชิญสดับรับฟังเรื่องราวของพลโทหญิงมาลีกันเลยครับผมก่อนจะไปฟังเรื่องราวของพลโทหญิงมาลีมาฟังเรื่องราวของบุญราณีเมียเบอร์หนึ่งเบอร์ตองของฮุนเซนกันสักนิดหนึ่งกันเพื่อน ตัวของบุญมารีณปัจจุบันนี้อายุ 71 ปีกันเพื่อนก็ถือว่าแก่แล้วกันเพื่อนเนื้อหนังมังสาค่อนข้างจะเหี่ยวหย่อนคล้อยกันเพื่อน ตรงนี้เองออกโทนนิดๆหน้าตาไม่ได้สะสวยอะไรมากมายกันเพื่อนตัวของบุญราณีก่อนหน้านั้นรู้จักกับฮุนเซนตั้งแต่เกิดกันเพื่อน เนื่องจากว่า2คนนี้อยู่ที่จังหวัดเดียวกันกันเพื่อนนั่นก็คือกัมปงจากันเพื่อนโตมาด้วยกันเรียนมาด้วยกัน ตัวของบุญราณีเกิดในครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยส่วนตัวของฮุนเซนเกิดในครอบครัวที่พอมีอยู่มีกินกันเพื่อนตอนแรกมีอยู่มีกินพอมันเกิดมาเท่านั้น ครอบครัวก็ชิบหายวายป่วงกันเพื่อนตัวนี้บรรลัยตั้งแต่เด็กกันเพื่อนออกมาพ่อแม่ลำบาก หลังจากนั้น2คนนี้ก็ไปเรียนด้วยกันกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของบุราณีเห็นว่าตัวของฮุนเซนเป็นคนหล่อเหลาเอาเก่งกันเพื่อนกระเด้าไวเหลือเกินเห็นไม่ใช่นะตรงนี้เองตัวของฮุนเซนเขาจะไม่เหมือนคนกัมพูชาทั่วๆไปเขาสูง 180 เซนกันเพื่อนคนกัมพูชาส่วนมากจะตัวเล็กๆผิวคล้ำๆแต่ตัวของฮุนเซนจะสูงโปร่งกันเพื่อนตูดปอดยอดขุนพลกันเลยทีเดียวกระเจียวเอียงซ้ายนิดๆแม่ยายรักกันเพื่อนตัวของบุราณีก็เลยตกหลุมรักตัวของฮุนเซนหลังจากนั้นก็ให้การช่วยเหลือมาเรื่อยๆซื้อขนมข้าวต้มให้กินเวลาไปเรียนกันเพื่อน ตัวของฮุนเซนก็เลยตอบแทนคุณงามความดีของบุญราณีโดยการแจกจ่ายความเสียวซ่านให้กันเพื่อน พาไปดูต้นกล้วยออกลูกเป็นขนุนกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป บอกเธอจ้าเธอจ๋าเดี๋ยวเราไปป่ากล้วยกันเถอะตรงนี้เองตัวของบุราณีอดรนทนไม่ไหวไปก็ไปสิพี่ หลังจากนั้นตัวของฮุนเซนเงินเพื่อนก็พาตัวของบุราณีไปที่ป่ากล้วยหลังโรงเรียน ตรงนี้เองก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเงินเพื่อนใช้ลิ้นสากๆเลียตวัดวางขาของบุราณีกันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็เอากระเจียวเอียงซ้ายของเขาสอดแทรกกระแทกไปที่วางขา ตัวของบุราณีถึงกับร้องครวญครางเอ้ย เอ้ยเอ้ยเมียนประเมียนประเมียนประลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนสองคนนี้พากันขึ้นสวรรค์อองลองอองลองกันเพื่อนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันกันเพื่อน หลังจากนั้นก็คบหากันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งวัยรุ่นวัยหนุ่มกันเพื่อนสองคนนี้ก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมกับเขมรแดง ซึ่งตอนนั้นเองกำลังจะปฏิวัติกัมพูชากันเพื่อนมีการยึดอำนาจกษัตริย์สองคนนี้นั่นก็คือตัวของฮุนเซนกับบุญราณีก็เข้าไปร่วมกันเพื่อนตัวของบุญราณีอยู่แนวหลังกันเพื่อนคอยรักษาคอยเป็นหมอเป็นพยาบาลลักษณะนั้นไป ส่วนตัวของฮุนเซนตรงนี้เขาออกรบกันเพื่อนยึดอำนาจกษัตริย์กันเลยทีเดียว หลังจากนั้นเขมรแดงก็ปกครองกัมพูชานำโดยพลโพสกันเพื่อนตรงนี้เองมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตอนแรกบอกจะเสมอภาคกันกันเพื่อนให้ทุกคนทำงานแต่ตอนหลังออกแนวฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนกัมพูชาก็เลยไม่ทนกันเพื่อนหมอพยาบาลมันฆ่าหมดคนใส่แว่นมันฆ่าทิ้งกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป คนตายเป็นเบื่อกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของฮุนเซนกันเพื่อนเห็นท่าไม่ดีเห็นท่าไม่ไหว อยู่ไปกูกลายเป็นอาชญากรสงครามแน่ๆตัวของฮุนเซนก็เลยจับพลัดจับผลูหักหลังเขมรแดงกันเพื่อนไปร่วมกับเวียดนาม จังหวะนี้เองตัวของบุราณีก็ไปด้วยกันเพื่อนไปอยู่ในแนวหลังกันเพื่อนไปเป็นหมอพยาบาลส่วนตัวของฮุนเซนก็ร่วมกับเวียดนามมาตบเขมรแดงกันเพื่อนปรากฏว่าเวียดนามชนะเฉยกันเพื่อน หลังจากนั้นเวียดนามก็ปกครองกัมพูชาเรื่อยมาในจังหวะนี้เองก็เลยให้ของสมน้ำหน้าคุณกับฮุนเซนให้ไม่ใช่นะให้ของสมนาคุณกับฮุนเซน เนื่องจากว่าตอนที่เขารบกันเขาสูญเสียดวงตาไปหนึ่งข้างกันเพื่อนตัวของฮุนเซนตาบอด บางแหล่งข่าวบอกว่าถูกยิงแต่บางแหล่งข่าวบอกว่าวิ่งหนีศัตรูแล้วกิ่งไม้เกี่ยวตรงนี้ก็เลยตาบอด อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าแหล่งข่าวไหนชัดเจนกันเพื่อน เอาเป็นว่าตัวของฮุนเซนตาเสียข้างหนึ่งจากการสู้รบกับเขมรแดงกันเพื่อน เวียดนามก็เลยตบบาบางเบาบอกว่ามึงปกครองกัมพูชาก็แล้วกัน เดี๋ยวกูกลับประเทศกูกันเพื่อน ตัวของฮุนเซนก็เลยได้ปกครองกัมพูชากันเพื่อนต่อจากเวียดนามกันเพื่อนจังหวะนี้เองคนกัมพูชาก็เลยเชิดชูเขาให้เป็นวีรบุรุษสงครามกันเพื่อน เนื่องจากว่าพาชาวกัมพูชาปลดปล่อยออกจากความโหดร้ายของเขมรแดงเขาก็เลยได้รับความชอบธรรมที่จะปกครองกัมพูชาต่อ ในจังหวะนี้เองตัวของบุราณีกันเพื่อนซัดเสพเนจรมาจากเวียดนามเหมือนกันกันเพื่อน จู่ๆก็มาตบบ่าตัวของฮุนเซนเบาๆกันเพื่อนพร้อมกับลูกน้อยหนึ่งคนร้องอยู่ในอุ้มมือแง แง แงพ่อจ๋าพ่อจ๋าเป็นลักษณะนั้นไปกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของบุราณีกระซิบข้างหูฮุนเซนเบาๆกันเพื่อนบอกพี่จ้าพี่จ๋านี่ลูกชายของเราฮุนมาเนกกันเพื่อน ตัวของฮุนเซนถึงกับขนลุกหยาวกันเพื่อนไอชิบหายกูไปเอากับมึงตอนไหนกันเพื่อน จังหวะนี้เองเขาได้แต่กล้ำกลืนฝืนทนกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของบุราณีได้รับการสนับสนุนจากเวียดนาม ให้มาเอากับฮุนเซนครองอำนาจกันกันเพื่อน ตัวของฮุนเซนตรงนี้ไม่มีทางเลือกกันเพื่อน ถ้าบิดไปตรงนี้อาจจะตายได้ เขาก็เลยต้องอยู่กับบุญราณีหลังจากนั้นก็มีลูกด้วยกันหลายตัวให้ไม่ใช่นับหลายคนกันเพื่อนมีทั้งหญิงทั้งชาย ลูกชายคนโตของเขาก็คือฮุนมาเน็ตที่เป็นนายกณปัจจุบันนี้ เป็นลูกติดของเมียกันเพื่อนบางแหล่งข่าวบอกว่าบุญราณีไปมีชู้ตอนที่อยู่กับเวียดนามกันเพื่อนเกิดรู้สึกเหงาจิ๋มและเหงาใจ ตอนที่ฮุนเซนไปรบตรงนี้เองก็เลย something jingle bell กับนายพลของเวียดนาม ก็เลยได้ฮุนมาเน็ตมาหนึ่งตัวให้ไม่ใช่นับมาหนึ่งคนกันเพื่อน ในจังหวะนี้เองความเจ้าชู้ของฮุนเซนก็แผงรีกันเพื่อนออกแนวหัวงูสังงันกันเพื่อนเขาอาจจะมีปมตอนที่เขาไปรบแล้วเมียเขามีชู้ เขาก็เลยหลุดเฟรมเขาก็เลยหลุดกรอบกันเพื่อนกระดุยไปทั่วเอาไปทั่วลักษณะเป็นแบบนั้นไป สาวสวยหน้าตาดีหลายคนเป็นเหยื่อของฮุนเซนกันเพื่อนออกแนวหัวงู พามา something jingle bell กันพามาสแวกแก๊กกันกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของบุญราณีกันเพื่อนก็ออกเช็ดออกไล่ล่าตัวของผู้สาวที่มายุ่งเกี่ยวกับตัวของฮุนเซน มีการเก็บไปหลายรายกันเพื่อนยิงทิ้งก็มีฆ่าทิ้งก็มีบางคนก็พิการลักษณะเป็นแบบนั้นไป นี่คือความเหี้ยมโหดของบุญราณีกันเพื่อนใครมายุ่งเกี่ยวกับฮุนเซนมีแต่ตายกับพิการกันเพื่อน หลังจากนั้นพฤติกรรมเจ้าชู้ของฮุนเซนก็เบาบางลงกันเพื่อนกลัวว่าเมียจะเก็บกลัวว่าเมียจะฆ่า เนื่องจากว่าตอนนี้เองตัวของบุญราณีเป็นใหญ่กันเพื่อนคุมบังเหียนคุมกระบาลตัวของฮุนเซนอยู่ จนกระทั่งเกิดหญิงสาวนางหนึ่งขึ้นมาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปกันเพื่อน คนคนนี้มีชื่อว่านางสาวมารีโสเจตากันเพื่อนปัจจุบันนี้อายุ 43 ปี เธอเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณ 400 ซีซีกันเพื่อนเครื่อง 3,000 เทอร์โบขึ้นเขาดังบึ้มบึ้มบึ้มลักษณะเป็นแบบนั้นไป ผมขอเรียกน้องนางหางเครื่องคนนี้ว่าน้องมาลีก็แล้วกันกันเพื่อนตอนนั้นเองน้องมารีเป็นเกิร์ลกรุ๊ปกันเพื่อนอยู่ที่ประเทศกัมพูชา มีสมาชิกประมาณ 3-4 คนกันเพื่อนเลียนแบบเกิร์ลกรุ๊ปของเกาหลีกันเลยทีเดียว จังหวะนี้เองตัวของมารีก็ได้ออกโทรทัศน์ออกสื่อกันเพื่อนปรากฏว่าไปเข้าตาของฮุนเซนกันเพื่อนอีน้องผู้หญิงคนนี้มันใช้ได้กันเพื่อนหุ่นคล้ายๆเมียเราแต่หน้าตามันคมดีกันเพื่อน ได้ขาวได้อวบลักษณะแบบนี้ตัวของฮุนเซนมากหลายกันเพื่อน หลังจากนั้นตัวของฮุนเซนกันเพื่อนก็ออกลวดลายเหมือนเก่าเหมือนเดิมกันเพื่อนออกลวดลายหัวงู ไปติดต่อตัวของน้องมาลีมากันเพื่อนบอกเธอจ้าเธอจ๋ามาทำงานกับเราไหมตรงนี้เราจะให้ตำแหน่งแห่งหนกันเพื่อน ตัวของมาลีไม่เคยจับปืนไม่เคยออกรบกันเพื่อน แต่จู่ๆก็มาเป็นทหารอยู่ในกองทัพของกัมพูชา จังหวะนี้เองมีแหล่งข่าวบางๆกันเพื่อนเป็นข้อมูลเชิงลึกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่มีข้อมูลจากคนไทย ว่าตัวของมาลีกับฮุนเซนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันสองคนนี้มักจะออกงานด้วยกันกันเพื่อน แล้วก็มีการ something jingle bell กันมีการสแวกแกกันกันเพื่อน ตัวของฮุนเซนก็เอาลิ้นสากๆเลียตวัดผ่าดากตัวของน้องมารีกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของน้องมารีก็สู้มือดีขนาดกันเพื่อนล่อนตูดใส่ปากกันเลยทีเดียวกันเพื่อนสร้างความเสียวซ่านให้กับตัวของฮุนเซนและตัวของมาลี หลังจากนั้นตัวของฮุนเซนก็เอากระเจียวเอียงซ้ายของเขาสอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขาของน้องมาลีกันเพื่อนตัวของน้องมารีอดรนทนไม่ไหวถึงกับร้องครวญครางออกเป็นชื่อผู้นำกันเพื่อนเอ้ย เอ้ ย เอ้ยเจตนาพี่ฮุนเซนเจตนาพี่ฮุนเซนเจตนาพี่ฮุนเซนเอ้ยเสียวเหลือเกินไม่ใช่นะไม่ถึงขนาดนั้นลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนสองคนนี้พากันขึ้นสวรรค์อองลองอองลองมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันกันเพื่อนจังหวะนี้เองยศของมาลีก็ขึ้นเอาขึ้นเอากันเพื่อนเจริญหวบๆกันเลยทีเดียวกันเพื่อนปรากฏว่าบุญราณีเจ้าเก่าเจ้าเดิมเสาชิงช้ากันเพื่อนตรงนี้เขาเริ่มระแคะระคายถึงพฤติกรรมของสองคนนี้กันเพื่อนตัวของฮุนเซนไม่รู้จะทำยังไงกันเพื่อนไอชิบหายเมียกูเอาอีกแน่ๆฆ่าอีกแน่ๆกันเพื่อนเขาก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนจับตัวของมาลีไปแต่งงานกับคนขับรถของเขากันเพื่อนบิดดังแงนแงนแงนเป็นคนขับรถของฮุนเซนตั้งแต่ดั้งแต่เดิมกันเพื่อนตรงนี้เองมีแหล่งข่าวอีกแล้วกันเพื่อนเชิงลึกว่าคนขับรถของฮุนเซนเป็นเก้งกันเพื่อนตรงนี้ไม่ใช่กวางเป็นชายรักชายกันเพื่อนชอบโดนกระดุยตูดมากกว่าการเอาจิ๋มกันเพื่อนเป็นข้อมูลบางๆจากชาวเน็ตชาวไทยที่ไปหามากันเพื่อนบอกว่าคนขับรถของฮุนเซนไม่ได้รักหญิงกันเพื่อนแต่เขาเป็นชายรักชายลักษณะเป็นแบบนั้นไปการแต่งงานครั้งนี้เพื่อตบตาบุญลานีเท่านั้นกันเพื่อนจะได้ใกล้ชิดกับฮุนเซนกันเพื่อนหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาลักษณะเป็นแบบนั้นไปเหมือนเซเว่นอีเลเว่นกันเพื่อนอยากจะได้ตำแหน่งอยากจะไต่เต้าตรงนี้ก็มาหาพี่เดี๋ยวพี่จัดให้แบบบางๆกันเพื่อนสองคนนี้ก็คบหากันมาเรื่อยๆกันเพื่อนเป็นการสับขาหลอกตัวของบุญราณีเพื่อไม่ให้รู้ระแคะระคายกันเพื่อนตัวของฮุนเซนก็เลยจัดตำแหน่งใหญ่โตให้กับมารีเพื่อจะได้เจอกันได้ง่ายๆกันเพื่อนโดยการแต่งตั้งเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมในตอนแรกกันเพื่อนแล้วก็เพิ่มตำแหน่งให้เวลาประชุมกันก็จะได้เจอกันกันเพื่อนหลังจากประชุมเสร็จตรงนี้ก็จะมีการสานสัมพันธ์ลึกซึ้งกันกันเพื่อนนัดกันไปตามโรงเก็บรถถังกันเพื่อนหลังจากนั้นก็แจกจ่ายความเสียวซ่านให้กันกันเพื่อนตัวของน้องมาลีเธอสู้มือดีอย่างขนาดกันเพื่อนตรงนี้เองมีการแจกจ่ายความเสียวซ่านให้กับฮุนเซนปั่นกระเจียวให้แข็งแล้วสอดแทรกกระแทกตรงที่วางขาเสียงดังป้าป้าป้าตรงนี้เองตีนตะขาบรถถังแทบพังกันเพื่อนสองคนนี้ก็แอบกินกันแอบลอยกันเรื่อยมาในจังหวะนี้เองยศของน้องมาลีก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆกันเพื่อนจนกระทั่งเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2566 ตัวของน้องมาลีก็ได้มีตำแหน่งกันเพื่อนเป็นพลโทหญิงมาลีกันเลยทีเดียวกันเพื่อนมีตำแหน่งแห่งหนใหญ่โตปั่นกระเจียวให้ฮุนเซนจนได้ดิบได้ดีกันเพื่อนเรียกว่าแจกจ่ายความเสียวซ่านจนเจริญหวบหวบลักษณะเป็นแบบนั้นไปหลังจากเกิดเหตุการณ์ชายแดนไทยกับกัมพูชาตรงนี้เกิดการประทะกันตัวของพลโทหญิงมาลีตรงนี้เธอก็เลยออกมามีบทบาทกันเพื่อนปล่อย fake news กันเลยทีเดียวเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้กับฝั่งกัมพูชากันเพื่อนฝั่งไทยเองพอรู้ข้อมูลแบบนี้ก็เลยปล่อย fake news หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจหรือเป็นข้อมูลความจริงอันนี้ต้องฟังหูไว้จิ๋มให้ไม่ใช่นะฟังหูไว้หูกันเพื่อนปล่อยข่าวไปรัวๆกันเพื่อนว่าตัวของมาลีเองมีความสัมพันธ์กับฮุนเซนณขณะนี้เองบุรานีเริ่มระแคะระคายกันเพื่อนอีชิบหายนี้มันจะมาตลบหลังกูตัวของมารีก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นเบอร์2รองจากบุญรานีแต่หลังจากนี้ไปหลังจากเสร็จสงครามเธออาจจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งในใจของฮุนเซนก็เป็นไปได้กันเพื่อนตอนนี้ศึกในศึกนอกตัวของฮุนเซนเรียกว่ายับกันเลยทีเดียวกันเพื่อนศึกนอกก็คือกลับประเทศไทยแต่ศึกในก็คือบุญรานีกับตัวของมาลีแย่งกันเป็นที่หนึ่งในใจของฮุนเซนกันเพื่อนใครจะได้ครอบครองกระเจียวเอียงซ้ายของฮุนเซนไปตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารกันเพื่อน จุดจบของฮุนเซนไม่สวยแน่นอนกันเพื่อนไม่ว่าจะจบแบบไหน จบแบบชายชาติทหารก็อาจจะถูกปฏิวัติถูกฆ่าจบแบบคนเจ้าชู้ก็อาจจะตายเพราะน้ำมือของเมียตัวเองหรือว่าเมียน้อยก็เป็นไปได้กันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวรั่วๆของฮุนเซนกับบุญลานีกันเพื่อนบวกเข้ามากับมารีอีกหนึ่งคนกันเพื่อน เป็นเรื่องราวของการชิงรักหักสวาสะเทือนเลื่อนลั่นกัมพูชากันเลยทีเดียวกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนฟัง เป็นการ spoil ข่าวรั่วๆเป็นการ spoil ข่าวปั่นๆกันเพื่อนฟังหูไว้จิ๋มเหมือนเก่าเหมือนเดิมเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม